เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาญจนบุรีนะลงสะพานสังฆราชเลี้ยวขวามาแต่ป๋าไม่รู้ว่าสถานที่เนี้ยเขาชื่ออะไรแต่เขาอะทำให้คนมาถ่ายรูปดูดิสวยปะ
กาญจนบุรี สวย
เออ
ทำเหมือนแบบจีนนะนะ
เออ จำชื่อไม่ได้แล้วว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไร
ตรงนี้มีแพเพียบเลยอ่ะเขาขึ้นขึ้นเรือ
เออ นี่แพร้านอาหารเนาะ กินข้าวได้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่แพมาจอดเต็มเลยเนี่ย โอ้ ดูดิเขาทำสะพานโค้งสวยเลยนะ ชงอัน วิเราอยู่ประเทศจีน เดี๋ยวเราไปขึ้นสะพานกันครับประเทศจีนจังหวัดกาญจนบุรีอืมใช่เหรอ
ขึ้นบันได
อ่า สะพานสวยมากครับ
บ้านแรงไปเที่ยว
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดูดิแผ่นโน้น
อ่าเดินไปเดินไปอ่า
อุ้ยนี่ถ่ายลงไปตรงนี้เห็น
โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับเฮ้ยไปไหนอย่าเพิ่งลงไปมานี่ก่อน <laughs> ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมเออ เนี่ยเราอยู่ข้างบน
โอ้มัน
โอ้มีเพลงด้วยมีเพลงด้วยโอ้โยโยโอ้โหโหขอได้ยินเสียงเพลงเขามันใหญ่ครับ นี่เราเดินไปชมวิวตรงนู้นกันมาบันไดบันไดอ่ามีบันไดให้ขึ้น อ๋อเรือขายของเรือขายของเรือเซเว่นดูดิ
อ๋อใช่
ตึงตึงตึง
เรือเซเว่นครับเรือเซเว่น
อ๋อจะไปเที่ยวตามแพไง
ใช่ ไปเทียบแพเอาของมาขายเอาอะไรดีเอาอะไรดีอ่า ไปไปได้ไปขึ้นตรงนู้นกันชมวิว โอ้บรรยากาศดีครับทุกคนเดี๋ยวก็กิ้งอ่ะ <laughs> เขาไปทำอะไรกันตรงนั้นน่ะทุกคน เขาไปยืนเต้นประลองเต้นกันเหรอ เอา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 ระวังใกล้จิกนะเอาอุ้ย
กินมา
อุ้ยบีมเอาแล้ว
ไม่บีว่าเขาเหมือนจะมาหาของอะไรกินมากกว่า มีอะไรกินไหม
ตัวใหญ่ด้วยนึกว่าจะเดินไปหาบีมอ๋อไม่ไปไม่ไป ตรงนี้เขาเรียกว่าเวทีอะไรครับ อ๋อตรงนี้เป็นเข็มทิศ
อันเนี้ย
ทิศเหนืออันไหน
N North
นอตคือ
East
นอตคือทิศอะไร
เหนือ
เหนือ
East
อีท
West
อ๋อ
ส่วนตัว S น้องพี่ไม่รู้
เอสทิศใต้ไงเหนือมันก็ต้องตรงข้ามกับทิศใต้นี่
ไม่ไม่ถึงภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรมันเป็นตัวย่ออังกฤษ ซอสเหรอ
ไม่รู้สิลืมไปแล้วเรียนมาลืมไปแล้วฝากครูไว้หมด
ก็ดูมาแล้ว
เขามาแล้วไก่เขามาแล้ว
ไก่มาหา
ตอนนี้ไม่มีแดดนะเพราะฝนเพิ่งตกไป
ชิงช้า
ไหนชิงช้าอ๋อมีชิงช้าให้นั่ง
เขาไปก่อนใครเลยครับ
ระวังล้มนะ มันดินเบ้าตรงนั้นน่ะ ก็นั่งติดกระบีมไง แห้งแล้วแหละเพราะบาดนั่งทับไปแล้ว นั่งทับไปแห้งแล้ว โอ้โหมีชิงช้าให้นั่งหลายอันเลยชิงช้านี่ ไปขึ้นบันได ขึ้นสูงสุดเลยนะไปสูงสุดเลย
เหงื่อกลัวความสูง
เฮ้ยมันไม่สูงมากนี่ติดเดียว
ก็ดีไม่น่ากลัว
ใช่
ใช้สปอร์ตไม่ใช่สูงชัน
ป้าไปสกายวอล์กกันไหม
ไปว่าเสียตังค่าเข้านะสกายวอล์กอะค่าขึ้นเท่าไหร่นะบีหกสิบเหรอ
หกสิบบาทมั้ง
หกสิบบาทนะบีม
ไม่ได้
สี่คนสองร้อยสี่สิบนะสกายวอล์กอะ แต่ตอนนี้เขาเปิดเฟสสองแล้วอะ ยาวไปอีก โอ้ยทางเดินเขาว่าปลอดภัยแผ่นใหญ่อยู่ หมดยังหมดยังขึ้นอีกไหม
หมดแล้วครับ
โอ้ ข้างบนวิวดีเลยอะ
ยังไม่สูง
มองไปเห็นสกายวอล์กเลยนู่น
ไหน ไม่เห็นอะ
สะพานกระจก เรือเซเว่นว้าว อุ้ยเรือเซเว่นจริงๆด้วยเขากลับมาแล้วเรือเซเว่น แล้วอยู่ตรงป้ายกาญจนบุรี
มีลิฟต์ด้วย
จริงดิ วิเท่เลยอะมีลิฟต์ด้วย ลิฟต์แก้วลิฟต์แก้ว เขายังไม่เปิดเขายังไม่เปิด เรือวิ่งเมื่อกี้ไง
มันคือเท่ระเบิด
อ่า ชอบนะเมืองกาญอ่ะมีภูเขามีแม่น้ำบรรยากาศดี
นี่ไง
นี่วัดอะไรอ่ะ
พระที่คุณเห็นเมื่อกี้เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
นี่วัดอะไรครับใครรู้บ้างบอกป๊าบาสหน่อย
ตรงนั้นเป็นคาเฟ่เปล่า
ปะลงกันครับ ฝั่งนี้ก็มีบันไดนะนี่ลงฝั่งนี้ก็ได้ เฮ้ย ทำไมตอนลงมันตรงๆอ่ะแต่เมื่อกี้เราขึ้นมาทำไมมันวนนะ หรือว่าฝั่งนี้มันตรงๆฝั่งนู้นวน
วนตรงนู้นหน่อยหนึ่งไง
อืม ไม่มีวนเลยอันเนี้ย ตรง ไม่โค้ง
我想说，冰淇淋
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่รัก มั่ว
也要来。
เดี๋ยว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  อีกทีขออีกที
身上上西上西说，
สีใช่ สีใช่
身上不
วิเราเจอคนจีนทุกคน
十个小时小时。
นั่นพอมาถึงสะพานฉงอันเขาพูดจีนทันทีครับ
人上上西上西手，上上上上在这里。
อ่าเป็นไรเป็นไรไปปวดห้องน้ำแล้วถ้าเดินนี่ปวดห้องน้ำ <laughs> โอ้บรรยากาศดีมากครับใครผ่านมาเมืองกาญอย่าลืมแวะมาถ่ายรูปนะตรงนี้ เห็นวิวสกายวอล์ก ได้เหงื่อเหมือนกันครับ เหนื่อยเหมือนกันนะเดินขึ้นสะพานบันไดตรงนู้นแล้วเดินลงตรงนี้อืม บรรยาบรรยากาศดีครับ ได้ออกกำลังกายหลังจากที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันมา
ดูดิเหงื่อออกเป็นเม็ดๆเลย